ค่ะจากกรณีที่จังหวัดเชียงใหม่ได้ตรวจพบผู้ติดเชื้อโควิดซึ่งตามที่จังหวัดเชียงใหม่ได้แถลงข่าวไปแล้วนั้น เมื่อวันที่ 29 ศูนย์ควบคุมโรคติดต่อจังหวัดเชียงใหม่ได้มีการประชุมและสั่งการให้อำเภอแม่อายจัดตั้งจุดตรวจบูรณาการเพื่อคัดกรองคนเดินทางเข้าสู่จังหวัดเชียงใหม่ซึ่งในส่วนของอำเภอแม่อายก็ได้บูรณาการร่วมกันทุกภาคส่วนไม่ว่าจะเป็นในส่วนของสถานีตำรวจภูธรแม่อาย ตำรวจตระเวนชายแดนที่ 334 สำนักงานสาธารณสุขอำเภออบต. ในส่วนของกำนันผู้ใหญ่บ้านแล้วก็ในส่วนของ กองร้อยอาสารักษาดินแดนอำเภอแม่อายได้ดำเนินการตั้งจุดตรวจจุดสกัดโดยเราจะได้ดำเนินการ 24 ชั่วโมงเริ่มตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจนกว่าจะได้รับคำสั่งให้มีการเปลี่ยนแปลงหรือว่าสถานการณ์จะดีขึ้นทางนี้ในส่วนของมาตรการในการคัดกรองตรงนี้ก็จะขอให้ทางท่านสาธารณสุขอำเภอได้ นำเรียนถึงวิธีการคัดกรองว่าเรามีวิธีการดำเนินการอย่างไรค่ะ
ในส่วนของวิธีการคัดกรองนะครับ เมื่อมีผู้เดินทางจากจังหวัดเชียงราย หรือว่ามีผู้เดินทางเข้ามานะครับ เราก็จะให้ทางอสมนะครับ แล้วก็ทางผู้ใหญ่บ้านนะครับ ได้ช่วยวัดอุณหภูมินะครับ ถ้าอุณหภูมิเกิน 37.5 เราก็จะนำ ผู้ที่มีอุณหภูมิเกิน 37.5 เข้ามาคัดกรองบริเวณเต็นท์นะครับ เพื่อ ดำเนินการตามมาตรการของสาธารณสุขต่อไปหาก ผู้ที่มีไข้แล้วมีประวัติเสี่ยงนะครับ เราก็จะนำไปตรวจที่โรงพยาบาลแม่อายครับผมตอนนี้ยังไม่พบผู้ ที่มีภาวะเสี่ยงนะครับคืออุณหภูมิเกิน 37.5 ครับ ตั้งแต่ตอนเช้ามาถึง ตอนนี้เรายังไม่พบครับผม
ว่าไงท่าน มาคนเดียว
นับบ่ายโมงเหรอ
บ่ายโมงบ่ายสอง
บ่ายโมง
บ่ายโมงกะ
อืม
อืม
36.4 35.9 36.5ครับ 7ครับผม โอเคครับ
6.4
ครับ รอครับแล้วครับ
ครับผมขอบคุณครับ
ลงไว้กินไรลงเอามาให้
7ครับผม